สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ ช่อง YouTube apptarot วันนี้พี่แอปจะมาทำ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณด้วยรักแท้ ใครจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณด้วยรักแท้ จะมีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ใบนะคะ ไพ่ใบที่ 1 ไพ่ใบที่ 2 ไพ่ใบที่ 3ให้เพื่อนๆทำสมาธิปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกหน้าไพ่ที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณด้วยรักแท้ใครจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณด้วยรักแท้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร อัศวินถือถ้วย The Tower อัศวินถือดาบ ในอดีตที่ผ่านมาพลังงานความเป็นตัวตนของคุณ คุณอาจจะเป็นคนชอบเก็บตัว ชอบอยู่ในโลกส่วนตัว และมีความเชื่อมั่นในตัวของตัวเองค่อนข้างมาก หรืออาจจะเป็นคนดื้อแบบเล็กๆก็ได้ค่ะ คุณมั่นใจว่าคุณอยู่ได้โดยไม่ต้องมีใครเข้ามา และคุณก็อยู่ได้จริงๆค่ะ คุณอยู่ได้ด้วยความมั่นใจ คุณอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง และก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันค่ะ สองไม้เท้า สามเหรียญ สามไม้เท้า และแล้วเมื่อคุณได้เปิดโลกกว้าง หรือว่ามองสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าเล่นเฟซไลน์ เล่นอินสตาแกรม หรือว่า TikTok ทำให้คุณได้มีโอกาสได้เจอกับเขาหรือเธอคนนั้นค่ะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ มีการสื่อสาร มีการทักแชทติดต่อเข้ามาหาคุณ แต่ตัวคุณเองก็ยังรู้สึกกล้าๆกลัวๆยังไม่อยากที่จะสานสัมพันธ์ต่อค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง และกลัวความรักที่จะเกิดขึ้นค่ะ หกไม้เท้า The World The Emperor แต่เขาก็แสดงออกให้เห็นว่าเขามีความรักแท้ให้กับคุณ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนไกลคนต่างถิ่น หรือไม่คนที่แตกต่างกับคุณโดยสิ้นเชิง อาจจะเป็นคนเชื้อชาติอื่น หรือไม่ก็คนศาสนาอื่นก็ได้นะคะ ซึ่งเขามีความเชื่อมั่น และพร้อมที่จะเดินทางเข้ามาปกป้องดูแลคุณ ด้วยหัวใจของเขาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแท้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นคง และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดีๆ ที่มอบให้กับคุณค่ะ เขาจะเปลี่ยนโลกทั้งใบของคุณที่เคยอยู่กับ สิ่งเดิมๆกลายเป็นโลกใบใหม่ที่มีแต่ความสดใส มีความร่าเริง มีความสุข และมีความมั่นคงในชีวิตค่ะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะผ่านการแต่งงานผ่านการมีคู่หรือว่าผ่านการหย่าร้าง หรือเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ แต่ฐานะทางการงานฐานะหน้าที่ทางสังคมของเขามีความมั่นคง และพร้อมที่จะดูแลคุณค่ะ เขาจะให้ความมั่นใจความเชื่อใจในสิ่งที่เขาทำอยู่กับคุณทุกสิ่งอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเอาใจใส่เรื่องของความรัก เรื่องของความห่วงใยเขามีให้คุณเสมอค่ะ ประตูหัวใจของคุณถูกเปิดอีกครั้งเพราะหัวใจของเขาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรักแท้มอบให้กับคุณค่ะ นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาช่วยคุ้มครองและทำความรักครั้งนี้ให้สมหวังค่ะ ความขัดแย้งความไม่ลงตัวทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาเต็มใจเต็มที่ดูแลปกป้องคุณค่ะ การติดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปสรรคต่างๆ จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะห่างไกลกันณตอนนี้ แต่เร็วๆนี้ทุกอย่างราบรื่นได้เจอกันอย่างแน่นอนค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะมีความสัมพันธ์อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนมาก่อนแล้วสานสัมพันธ์ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจะกลับกลายเป็นคู่รักที่มีแต่ความสุข คู่รักที่มีแต่ความสดใสและสมหวังค่ะ ความรักครั้งนี้มีแต่ความห่วงใยและความอ่อนโยนมอบให้แก่กันและกันค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันค่ะ รักครั้งนี้นะคะ เป็นความรักที่ปลอดภัย ขอให้คุณเปิดหัวใจที่จะรับรักเขาหรือเธอคนนั้น ซึ่งจะเข้ามาดูแลคุณด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรักแท้ที่มั่นคง และมีความสุขในชีวิตคู่ค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต่ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต่าขึ้นสัญลักษณ์รูปคนชรา รูปข้าวปลาอาหาร ตัวอักษร E รูปไดโนเสาร์ และตัวอักษร K คนที่จะเข้ามาปกป้องดูแลคุณด้วยหัวใจที่เป็นรักแท้ เขาจะดูแลคุณจนถึงยามแก่เฒ่าชราเลยค่ะ ความสุขสบายความอุดมสมบูรณ์ในทุกสิ่งอย่างเขาจะนำมามอบให้กับคุณ ตัวอักษร E ก็คือ Engineer เขาอาจจะทำงานวิศวกรหรือไม่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ค่ะ รูปไดโนเสาร์เขาอาจจะเป็นคนชอบเกี่ยวกับสัตว์โบราณหรือไม่ก็เกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติก็ได้นะคะหรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านสัตว์ป่าก็ได้ค่ะและตัวอักษร K Keep เขาจะเก็บดูแลรักษาคุณด้วยหัวใจของเขาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มั่นคงมอบให้กับคุณคนเดียวค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่คุณจะได้เจอคนที่เป็นรักแท้และดูแลหัวใจคุณปกป้องคุณด้วยความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจที่มอบให้กับคุณค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีธนู ราศีกุม หรือว่าราศีกันก็ได้ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร D B O A I N R และก็ L ค่ะขอให้คุณโชคดีและมีความสุขถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณด้วยรักแท้ ใครจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณด้วยรักแท้เรามาดูกันเลยนะคะว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร สามถ้วย The Hangman 7 ดาบ ในอดีตที่ผ่านมาพลังงานความรักของคุณหัวใจของคุณอาจผูกมัดไว้ด้วยความเจ็บปวดผูกมัดไว้ด้วยความไม่จริงใจผูกมัดไว้ด้วยความที่หลอกลวงนะคะซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นในอดีตทำให้คุณเจ็บปวดในอดีตทำให้คุณ ไม่อยากที่จะมีรักครั้งใหม่คุณ อยากจะตัดจบความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มใหม่กับใครหรือว่าความสัมพันธ์ครั้งเก่าคุณตัดจบเพื่ออยากที่จะอยู่คนเดียวแบบมีความสุขค่ะ The Magician หนึ่งไม้เท้าสองถ้วย แต่แล้วก็มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะหัวใจของคุณถูกเปิดด้วยความรักอีกครั้งค่ะเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ มีคนเข้ามามากมายเข้าหาเขานะคะแต่เขาก็เลือกแล้วที่จะเข้ามาดูแลและปกป้องคุณค่ะเขาอาจจะดูเป็นคนเจ้าชู้หรือไม่ก็เป็นคนหลายใจแต่ไม่ใช่ค่ะหัวใจของเขาผูกมัดผูกติดไว้กับคุณเพราะคุณเองนั้นเป็นคนที่ไม่เหมือนใครและคุณพร้อมที่จะจับมือเขาดูแลเขาและเขาเองก็พร้อมที่จะจับมือดูแลคุณซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ทำงานหลายๆด้านภายในเวลาเดียวกันก็ได้ค่ะ 10 เหรียญ 10 ถ้วย ราชาถือไม้เท้า เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ และเป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เขามอบทุกอย่างให้กับคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองความรัก เขาหยุดไว้ที่คุณค่ะ และเขากับคุณอาจจะได้เจอกันในสถานที่ที่เป็นสถานที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือไม่ก็เป็นการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ได้เจอเขาหรือเธอคนนั้น ซึ่งคุณก็สมปรารถนาได้เจอกับคนที่เข้ามาดูแลหัวใจของคุณที่เจ็บปวดเจ็บช้ำ ซึ่งเขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เขาจะดูแลคุณด้วยความรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักในครอบครัวและทรัพย์สินเงินทอง และเขาหรือเธอคนนั้นพร้อมที่จะทำให้คุณเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเต็มที่ไปด้วยความมั่นคงสมบูรณ์แบบทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทอง และฐานะหน้าที่ทางด้านสังคมค่ะ หัวใจของคุณถูกเปิดด้วยหัวใจของเขาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เขาดูแลและปกป้องคุณอย่างเต็มที่ และเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาจะทำให้คุณมีความสุขทุกครั้งที่อยู่เข้าใกล้ค่ะ เขาอาจจะเป็นนักดนตรีหรือไม่ก็เป็นศิลปินศิลปะก็ได้ค่ะ ทรัพย์สินเงินทองที่เขาทำได้ เขาจะให้คุณดูแลและเก็บรักษาค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานสุขงานเศร้า หรือว่างานสังคมนะคะ แต่ทุกครั้งที่คุณไปจะมีเขาอยู่เคียงข้างเสมอค่ะ คุณไม่ต้องโดดเดี่ยวเหงาหรือเศร้าสร้อยในหัวใจนะคะ หัวใจของคุณจะชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเพราะเขาหรือเธอคนนั้นอีกครั้งค่ะ ญาติผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาต่างมีความสนับสนุนเต็มใจที่จะให้คุณได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันค่ะ ความรักครั้งนี้นะคะ คุณจะมีความสุขและไม่มีความเจ็บปวดในเรื่องของหัวใจอีกต่อไปค่ะ New Love รักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นความรักที่ดี ความรักที่เป็นรักแท้ และเป็นความรักที่มีคนจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณค่ะ Very soon ในไม่ช้านี้คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะได้ลงเอยกันอย่างสมหวังและมีความสุขค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปภูเขาไฟ รูปเป็ด รูปคนชรา รูปช้าง ตัวอักษร K และรูปคนกำลังเดิน เขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามาปกป้องดูแลคุณด้วยรักแท้ เขากำลังจะเดินทาง หรือว่ากำลังจะให้คุณเดินทางไปหาเขาหรือเธอคนนั้นค่ะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มาจากประเทศญี่ปุ่น หรือไม่ก็มาจากเกาหลีก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติโซนอื่นก็ได้ค่ะ และเขาหรือเธอคนนั้นจะดูแลคุณทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่ายามแก่เฒ่าชรา หรือไม่ก็ยามที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆ หรือไม่ก็เป็นคนที่ชอบการเดินป่าเดินเขาก็ได้นะคะ ตัวอักษร K ก็คือคิดที่แปลว่าเด็กๆ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมีบุตรธิดาเพิ่มขึ้น หรือไม่ก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในครอบครัวก็ได้ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนั้นเร็วๆนี้ ซึ่งอาจจะเป็นโซนเอเชีย หรือว่าโซนต่างชาติได้ทั้งนั้นค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความรักที่จะเกิดในครั้งนี้ และเขาหรือเธอคนนั้นจะดูแลและปกป้องคุณอย่างเต็มที่ค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีเมถุน ราศีมีน ราศีมังกร ราศีกรกฎ หรือว่าราศีตุลก็ได้ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร G D S M O B J แล้วก็ A ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณด้วยรักแท้ ใครจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณด้วยรักแท้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร The Hermit อัศวินถือไม้เท้า หนึ่งถ้วย คนที่จะเข้ามาปกป้องดูแลคุณด้วยรักแท้ เขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นคนใจดี ใจเย็น และเป็นคนที่มีความรักอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ อาจจะมีวัยที่แตกต่างกับคุณ แต่เขาเป็นคนที่ดูแลคุณได้อย่างดีค่ะ ไม่ว่าเขาจะอ่อนกว่า หรือว่าอายุมากกว่า แต่ความเป็นผู้ใหญ่ของเขาจะทำให้คุณมีความสุข จะทำให้คุณรู้ว่าความรักที่เกิดขึ้น เป็นความรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหอมหวานและความร่มเย็นค่ะ The Sun อัศวินถือถ้วย สี่ไม้เท้า เขาพร้อมที่จะดูแลปกป้องคุณด้วยความอบอุ่น เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่สาดส่องในยามเช้าค่ะ หัวใจของเขาพร้อมที่จะ มอบให้กับคุณคนเดียว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใด เขาจะเปรียบเสมือนกำแพงคอยดูแลไม่ให้ภยันอันตรายเข้ามาหาคุณนะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับข้าราชการ หรือไม่ก็แวดวงสังคมที่มีการนับหน้าถือตา หรือว่ามีเกียรติยศชื่อเสียง มีศักดิ์ศรี หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างๆที่ใหญ่โตก็ได้ค่ะ อัศวินถือถ้วย The Lover The Star ความสุขระหว่างคุณกับเขาบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เป็นความสุขที่เต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจที่จูนเข้าหากันทั้งคู่นะคะ เขาหลับตาหรือว่าลืมตาก็มีแต่คุณอยู่ในหัวใจ อยากใกล้ชิดสนิทสนมอยู่กับคุณตลอดเวลา เขาจะทำทุกช่องทาง จะหาโอกาสเพื่อเข้ามาอยู่ใกล้ชิดกับคุณ หรือไม่ก็ถามสารทุกข์สุขดิบคุณอยู่ตลอดเวลา คุณไม่ต้องห่วงค่ะ ความรักครั้งนี้ คุณจะได้รับความสุขสว่าง ความสดใส และความดูแลเอาใจใส่จากเขาหรือเธอคนนั้นอย่างเต็มที่ค่ะ ช่องทางที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นได้เจอกันอาจจะเป็นงานสังคมต่างๆ หรือไม่ก็เป็นการเดินทางไปสถานที่สวยงาม หรือว่าเป็นสถานที่ที่คนทั่วไปเรียกว่าสถานที่โรแมนติกก็ได้นะคะ เขาจะเข้ามาอยู่ข้างกายอยู่ข้างใจคุณด้วยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความรู้สึกที่ห่วงใยมีให้กับคุณค่ะ รางวัลแห่งชีวิต รางวัลแห่งความสำเร็จ และรางวัลแห่งความรัก คุณจะได้รับเร็วๆนี้ค่ะ แสงสว่างแห่งความสุข ไม่ว่าจะเป็นการจุดเทียนวันเกิด จุดเทียนฉลองมงคลสมรส หรือว่าจุดเทียนในงานพิธีกรรมต่างๆ คุณจะมีเขาหรือเธอคนนั้นอยู่เคียงข้างอยู่ตลอดเวลา และคอยเป็นกำลังใจให้คุณค่ะ การตัดจบปัญหาแบบรุนแรงจะไม่เกิดขึ้นค่ะ เขาจะมีการประนีประนอม อ่อนโยน เอาใจใส่คุณ หาช่องทาง หรือว่าหาวิธีการที่จะทำให้คุณผ่อนคลาย และก็มีความสุขค่ะ ความเหงา ความเศร้า เขาไม่ปล่อยให้คุณเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าเขาห่วงใยคุณ ดูแลคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ หัวใจของคุณจะไม่เจ็บช้ำจากเรื่องของความรัก หรือว่าเจ็บช้ำจากการกระทำของเขานะคะ เพราะเขาจะดูแลรักษาหัวใจของคุณด้วยความรักที่อ่อนโยนและอบอุ่นค่ะ คุณจะมีความร่ำรวยสุขสมหวังในความรักทรัพย์สินเงินทอง และพร้อมที่จะสร้างอนาคตที่มีความสุขสดใสร่วมกับเขาค่ะ รักดีๆที่จะเกิดขึ้น รักแท้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เขาจะนำมามอบให้กับคุณเร็วๆนี้ค่ะ soulmate คุณกับเขาหรือตัวคนนั้นเป็น soulmate ซึ่งกันและกันค่ะ ขอให้คุณมั่นใจความรักที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ แสดงออกอย่างเต็มที่ว่าคุณรักเขา เพราะเขารักคุณอย่างแน่นอนค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต่ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต่าขึ้นสัญลักษณ์รูปพระจันทร์ รูปมือประสานกัน รูปต้นไม้ รูปยานอวกาศ และรูปกลอง เขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามาปกป้องดูแลคุณด้วยรักแท้ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้าน อุตสาหกรรมที่เป็นสิ่งเจริญก้าวหน้าในยุคสมัยใหม่ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ ด้านเทคโนโลยีหรือว่าทางด้านสิ่งแวดล้อมก็ได้ค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นจะมีพลังงานความรักที่เต็มเปี่ยมมอบให้กับคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ชีวิตรักของคุณจะรื่นเริงสมหวังมีความสุข เสียงดนตรีแห่งความสุขจะโอบกอดล้อมรอบคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนที่จะเข้ามาปกป้องดูแลคุณ เขาดูแลคุณอย่างเต็มที่และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่เป็น soulmate ซึ่งกันและกันค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีเมษ ราศีธนู ราศีกรกฎ ราศีกันย์ หรือว่าราศีตุลก็ได้ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร S R I F E A D N แล้วก็ C ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ